สวัสดีครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับ เรื่องพลเมืองดีกับความรับผิดชอบต่อสังคม เรามีข้อมูลมาจากบทเรียนที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งจะให้ภาพรวมเกี่ยวกับหน้าที่ และก็คุณสมบัติสำคัญสำคัญ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันจริง ๆ จังๆ ว่าเออการเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันสำคัญยังไง แล้วเราแต่ละคนจะเอ่อจะพัฒนาตัวเองให้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมที่ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ เริ่มจากคำง่ายๆก่อนเลย พลเมืองหรือ citizen เนี่ยครับ ในเอกสารเขาว่าไงบ้างครับ
ค่ะ คือในเอกสารจะให้ความหมายว่า หมายถึงคนที่มีทั้งสิทธิแล้วก็หน้าที่นะคะ ในฐานะที่เป็นประชาชนของประเทศนั้นๆ
สิทธิกับหน้าที่
ใช่ค่ะ ซึ่งจะเน้นตรงนี้มากกว่าแค่คำว่าประชากรหรือ population ทั่วไป แล้วก็มักจะเชื่อมโยงกับเรื่องเอ่อสัญชาติด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ
แล้วที่น่าสนใจนะคะ คือเอกสารไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่ขยายไปถึงคำว่าพลเมืองดีด้วย
พลเมืองดี
ต่างจากพลเมืองเฉยๆยังไงคะ
คือมันไม่ใช่แค่คนที่มีสิทธิตามกฎหมายเฉยๆค่ะ แต่เป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ครบถ้วน ซึ่งหน้าที่เนี่ยเขาก็แบ่งเป็นสองแบบนะครับ คือกิจที่ต้องทำค่ะ
กิจที่ต้องทำ
อันนี้ก็ตรงไปตรงมา คือพวกกฎหมายข้อบังคับต่างๆ ที่ทุกคนต้องทำตาม
อืมอืมเหมือนเป็นกรอบกติกาพื้นฐานนะคะ
ใช่ค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันคือ กิจที่ควรทำ
กิจที่ควรทำ
อันนี้เป็นแบบไหนครับ
อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อวัฒนธรรม ประเพณีจริยธรรมอะไรแบบนี้นะคะ ที่สังคมส่วนใหญ่เขาเห็นว่ามันดีงามนะ
อ๋อ คือไม่ได้มีกฎหมายบังคับ แต่เป็นสิ่งที่สังคมคาดหวัง
ถูกต้องค่ะ เป็นสิ่งที่ควรทำ แล้วแนวคิดนี้มันก็เชื่อมกับเรื่องความรับผิดชอบหรือ responsibility โดยตรงเลย
ความรับผิดชอบ
ค่ะ คือการยอมรับผลจากการกระทำของตัวเองไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี แล้วก็ต้องตั้งใจทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้มันสำเร็จด้วย
พอเข้าใจภาพรวมแล้วครับ แล้วทำไมการเป็นพลเมืองดีมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ มันส่งผลดียังไงบ้าง
โอ้โห ในเอกสารชี้ประโยชน์ชัดเจนเลยค่ะ หลักๆ เลยนะคะก็คือทำให้สังคมประเทศพัฒนาไปได้อย่างมั่นคงค่ะ
ครับ
สังคมก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ลดปัญหา ลดความขัดแย้ง แล้วก็เอ่อเกิดความสามัคคีกัน
ฟังดูดีมากเลยครับ
ค่ะ ผลสุดท้ายคือคนในสังคมก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ
แล้วคุณสมบัติล่ะครับ เอกสารบอกไหมว่าพลเมืองดีควรมีคุณสมบัติหรือคุณธรรมอะไรเด่นๆบ้าง
บอกไว้หลายข้อเลยค่ะ ที่เด่นๆนะคะ อย่างแรกคือการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมสำคัญกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ
อันนี้พื้นฐานสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง
อืม
ความซื่อสัตย์สุจริต อันนี้ก็ขาดไม่ได้
ครับ
แล้วก็มีการเคารพกฎหมาย เคารพสิทธิเสรีภาพคนอื่น แล้วก็สำคัญมากคือ รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างด้วยค่ะ
การรับฟังความเห็นต่างนี้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องเอ่อความละอายแล้วก็เกรงกลัวในการทำชั่ว หรือฮิริโอตัปปะที่เราเคยได้ยินกัน
ครับ
รวมถึงความกล้าหาญทางจริยธรรมด้วย คือกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
โห ครบเลยนะครับ แล้วมีแนวทางไหมครับว่าเราจะพัฒนาตัวเองให้มีคุณสมบัติแบบนี้ได้ยังไง
มีค่ะ เอกสารเสนอเป็นลำดับขั้นเลยนะ เริ่มจากหน่วยเล็กสุดก่อนเลยคือครอบครัว
ครอบครัว
ใช่ค่ะ เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว เช่น ตั้งใจเรียน ช่วยงานบ้าน กตัญญูอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ขยับมาเป็นสมาชิกที่ดีของสถานศึกษาหรือโรงเรียน ก็คือเคารพครูอาจารย์ทำตามกฎระเบียบ
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อมาคือชุมชนที่เราอยู่ ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม สาธารณสมบัติอะไรพวกเนี้ยค่ะ
แสดงว่าคอนเซปต์คือฝึกจากบทบาทที่เราเป็นอยู่ทุกวันเลยตั้งแต่บ้าน โรงเรียน ชุมชน
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ไปถึงระดับประเทศและสังคมโลกเลย เช่น การไปใช้สิทธิเลือกตั้ง การเคารพกฎหมาย การเสียภาษี
เข้าใจแล้วครับ มันเป็นขั้นเป็นตอนดี
แล้วก็มีอีกประเด็นที่เอกสารเขาเชื่อมโยงไว้นะคะ คือพลเมืองดีกับความรับผิดชอบต่อสังคมในวิถีประชาธิปไตย
อืม อันนี้น่าสนใจครับ มันเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ก็จะเน้นเรื่องการเคารพกติกา ความเสมอภาค การใช้เหตุผลนะคะ การรับฟังคนอื่น แล้วก็เรื่องการมีส่วนร่วมทางการเมือง
การมีส่วนร่วม
ค่ะ รวมถึงการตรวจสอบอำนาจรัฐอย่างสร้างสรรค์ด้วยค่ะ
การมีส่วนร่วมตรวจสอบ นี่ก็น่าจะเข้าข่ายกิจที่ควรทำหรืออาจจะต้องทำเลยไหมครับ ในระบอบประชาธิปไตย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีพูดถึงเรื่องการอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ เช่น การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง การรักษาวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย อันนี้ก็ถือเป็นความรับผิดชอบของพลเมืองดีเหมือนกัน
สรุปแล้วนะครับเท่าที่ฟังดูเนี่ย หัวใจสำคัญเลยก็คือการเป็นพลเมืองดีที่มีความรับผิดชอบเนี่ย มันเป็นแกนหลักเลยของการสร้างสังคมที่แข็งแรง
ใช่ค่ะ
เป็นระเบียบแล้วก็น่าอยู่ ซึ่งมันเริ่มได้จากตัวเราเองเลยในบทบาทหน้าที่ต่างๆ ตั้งแต่ครอบครัวไปจนถึงระดับประเทศเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือแก่นสำคัญเลย แล้วก็อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ จากเนื้อหาที่เราคุยกัน
ครับ
คือในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันซับซ้อนขึ้น เปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น การเป็นพลเมืองดีอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เอ่อการทำตามหน้าที่ตามกฎระเบียบเป๊ะๆอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
แต่อาจจะรวมถึงความสามารถในการตั้งคำถามอย่างมีเหตุผล การคิดวิเคราะห์ แยกแยะข้อมูลต่างๆ
ครับ
แล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างสันติวิธีนะคะเพื่อเสนอแนะหรืออาจจะผลักดันการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับสังคมด้วยหรือเปล่า
โหเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราเอาไปคิดต่อยอดกันได้ค่ะ